หลักสูตรระดับปริญญาโท วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต อาชีวอนามัย ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรใหม่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผู้ที่จะสามารถสมัครเข้าศึกษาในหลักสูตร จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยหรือเทียบเท่า ซึ่งมีผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป หรือเป็นผู้มีประสบการณ์ทำงานมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิศวกรรมศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ มีผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป แต่ทั้งนี้เมื่อเข้าศึกษาในหลักสูตรต้องเรียนรายวิชาปรับพื้นฐานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ผู้ที่มีคุณสมบัตินอกเหนือจากที่กล่าวมาอาจได้รับการพิจารณาให้มีสิทธิสมัครเข้าศึกษาได้ตามดุลพินิจของคณะกรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตร ผลการสอบภาษาอังกฤษเป็นไปตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีว่าด้วยการศึกษาขั้นบัณฑิตศึกษา หลักสูตรจะเป็นการศึกษาภาคปกติ ระยะเวลา สอง ปีการศึกษา การเรียนเป็นแบบไตรภาคและเรียนเป็นชุดวิชา การเรียนจะเน้นวันเสาร์อาทิตย์ ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์คลาส ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรตามประกาศของทางมหาวิทยาลัยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แผนการศึกษาหลักสูตรจะมีแผนการศึกษา สอง แบบ มีหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด หน่วยกิต แบบที่หนึ่ง แผนก แบบกสอง เรียนรายวิชาบังคับ ยี่สิบเจ็ด หน่วยกิต ประกอบไปด้วย ชุดวิชาสุขศาสตร์อุตสาหกรรมและอาชีวอนามัย ชุดวิชาการจัดการความปลอดภัยอาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อมและการยศาสตร์ ชุดวิชากระบวนการวิจัยและสัมมนา เรียนวิชาเลือกเสรีไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิต และวิทยานิพนธ์ สิบห้า หน่วยกิต แบบที่สอง แผนขอ เรียนรายวิชาบังคับ ยี่สิบเจ็ด หน่วยกิต ประกอบไปด้วย ชุดวิชาสุขศาสตร์อุตสาหกรรมและอาชีวอนามัย ชุดวิชาการจัดการความปลอดภัยอาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อมและการยศาสตร์ ชุดวิชากระบวนการวิจัยและสัมมนา เช่นเดียวกับแบบแผนก แต่เลือกเรียนวิชาเลือกเสรีไม่น้อยกว่า สิบห้า หน่วยกิต และค้นคว้าอิสระ หก หน่วยกิต ทั้งนี้ผู้สำเร็จการศึกษาอื่นที่ไม่ได้จบสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยหรือเทียบเท่า เมื่อเข้าศึกษาในหลักสูตรทั้งสองแบบต้องเรียนรายวิชาปรับพื้นฐานโดยไม่นับรวมหน่วยกิตจำนวน หก รายวิชา สิบสอง หน่วยกิต หลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิตอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ได้เปิดวิชาเลือกเสรี หก ชุดวิชา ให้นักศึกษาได้เลือกเรียนรายวิชาในชุดวิชาต่างๆ ตามความสนใจและเพื่อสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระที่เกี่ยวข้องได้แก่ ชุดวิชาเทคโนโลยีความปลอดภัยและการยศาสตร์ ชุดวิชาการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมในอุตสาหกรรม ชุดวิชาความปลอดภัยและสุขภาพเกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยี ชุดวิชาสนับสนุนวิชาชีพด้านอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ชุดวิชาอาชีวสุขศาสตร์ ชุดวิชาอาชีวอนามัยและการส่งเสริมสุขภาพ ความร่วมมือกับสถาบันในต่างประเทศ ในปัจจุบันสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ได้มีความร่วมมือด้านวิชาการกับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศคือ University of Indonesia Department of Occupational Health and Safety ได้ตกลงทำความร่วมมือในด้านการวิจัย การให้คำปรึกษา และการจัดบรรยายพิเศษทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนนักศึกษา และจะได้แสวงหาความร่วมมือกับสถาบันในต่างประเทศอื่นๆต่อไป ในส่วนของคณาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชลาลัย หาญเจนลักษณ์ เป็นคณบดี และเป็นอาจารย์ประจำสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หลักสูตร มีคณาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรและอาจารย์ประจำหลักสูตรที่มีคุณวุฒิการศึกษาและประสบการณ์ประกอบไปด้วย คณาจารย์ประจำสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณาจารย์ประจำจากสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม และคณาจารย์ประจำจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์และสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมีระบบรวมบริการประสานภารกิจเพื่ออำนวยความสะดวก สนับสนุนการเรียนการสอนและการทำวิจัยของนักศึกษา ประกอบไปด้วย ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา จัดสิ่งสนับสนุนในด้านหนังสือ วารสาร ฐานข้อมูลออนไลน์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต ห้องประชุมเรียนทางไกล ห้องปฏิบัติการเครื่องมือวิทยาศาสตร์และวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชา และสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ได้จัดห้องบัณฑิตศึกษา เพื่อสนับสนุนระหว่างการเรียนและการค้นคว้า